สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมยังอยู่ที่เกาะหมากนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ไป วางกัดนะครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นมาแล้วนะครับหกราวด้วยกันทั้งหมดในระยะ ยาวประมาณหนึ่งกิโลนะครับตอนนี้ได้ปลามาแล้วครับพอได้ปลามาก็ต้องเอาปลาออกจากกัดนะครับปลาที่ติดมานะครับ เพื่อที่จะเอา มาใส่ในลัง ในลังนี้ก็มีน้ำแข็งอยู่ด้วยนะครับเพื่อแช่ไว้ให้ปลาไม่ เน่าง่ายนะครับ บางตัวยังเป็นอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ยังเป็นอยู่แสดงว่าเพิ่งติดใช่ไหมครับเนี่ยเพิ่งติด
ใช่ใช่
นะครับเพิ่งติดเพิ่งติด บางตัวก็ติดก่อนก็ ตายไปแล้วนะครับ โอ้กว่าจะได้มาแต่ละกิโลแต่ละตัวนะครับท่านครับดูไหมชาวประมงเขาลำบากแค่ไหนนะครับ เมื่อไปวางราวมาแล้วเก็บมาแล้วนะครับใช้เวลามาเอาออกจากกัดอีกนะครับ กว่าจะได้ปลาสักกิโลหนึ่งที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับ ความลำบากของชาวประมง ที่หาปลาแม้ที่ว่ายังหาได้น้อยมากที่สุดที่มากกว่านี้ก็เป็นฤดูกาลบางฤดูกาลเท่านั้นเองแต่ที่หาได้น้อยเป็นฤดูกาลที่ยาวนานกว่านะครับท่านครับ เนี่ยดูครับนี่ปลาที่ติดกัดมาแล้วนะครับต้องนำออกตอนนี้ยังเป็นอยู่อีกนะครับแสดงว่าเพิ่งติดมาตอนเช้าเองนะครับ นะครับแต่ละราวก็มีปลานะครับมีปลาทุกราวเลยนะครับ อันนี้น่าจะเอาออกแล้วนะครับ ก็มีปลาหลายชนิด อันนี้เป็นปลาดุกหรือปลามีหลังนะครับ ไหนตัวนี้ตัวนี้ ปลาปลาอะไรนะ ปลามีหลังนะครับ ครับใช่ตัวนี้นะครับแต่นี่ยังตัวเล็กอยู่นะครับถ้าตัวใหญ่ๆอร่อยมากนะครับเป็นปลาในทะเลสาบสงขลาเขาเรียกว่าปลามิหลัง หรือที่ผมบอกว่าปลามีหลังคล้ายๆเหมือนดุกนะครับเหมือนปลาดุก แต่เป็นปลาทะเลนะครับอยู่ในทะเลสาบสงขลา ครับมีลูกก็มาช่วยเก็บแล้วตอนนี้นะครับมาช่วยกันเก็บ กว่าจะได้มาแต่ละกิโลครับท่านที่บริโภคกันอยู่อร่อยๆนะ ยากลำบากมากเหลือเกินนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือวิถีชีวิตของชาวประมงริมทะเลสาบสงขลาพัทลุงบ้านเรานะครับ ท่านฟังครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับคุณหนูไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับโอกาสหน้าคงพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ